ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นพี่สาวของ MURNI เองนะคะ วันนี้ MURNI ไม่อยู่ วันนี้ MIRFAT นะคะ ก็จะมารีวิวโต๊ะเรียนของ MIRFAT นะคะ แล้วก็ของ MURNI นะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า แต่ก่อนไปชมฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลย อันนี้มาโต๊ะของพี่สาว MURNI ก่อนนะคะ สาว MURNI เนี่ยก็คือเรียนอยู่ป .5 นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนออนไลน์อยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะสอบนะคะ พักก่อน นี่จะเป็นที่วางดินสอค่ะ โต๊ะเรียนของ MIRFAT เองค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ นี่น่ารักมาก ตรงนี้มีลิ้นชักจิ๋วนะคะ อันนี้ได้มารางวัลค่ะ อันนี้ใส่แบบว่าของจุกจิกแบบว่าสกอตเทปอะไรประมาณนี้นะคะ ชั้นที่2นี่ค่ะ เป็นกำไลกิ๊บติดสุดสวยนะคะ ชั้นสุดท้ายชั้นที่3มีลิปสติก หวีผม แล้วก็มีกระดาษอะไรต่างๆนะคะ ในนี้ก็จะมีเงินเก็บค่ะ จริงๆก็มีกระปุกออมสินนะคะ เก็บบางส่วนในนี้บ้างนะคะ เพราะว่ากระปุกออมสินไม่ค่อยใหญ่นะ มีนาฬิกาค่ะ อันนี้นาฬิกาใช้ไม่ได้ค่ะ เป็นนาฬิกาแบบตกแต่งเฉยๆ ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีลูกคิดค่ะ สวยมากเลย โต๊ะนะคะ เป็นรูปสีฟ้ารูปช้างค่ะ เป็นสีฟ้าเลย อันนี้แม่สั่งจาก Shopee หรือว่า Lazada ก็จำไม่ได้นะคะ ราคาก็ประมาณ800กว่าๆนะคะ อันนี้จะเป็นใต้โต๊ะค่ะ จะมีพวกกุญแจอยู่ในนี้ กระเป๋าสมุดต่างๆค่ะ ตรงนี้เป็นเก้าอี้ค่ะ แล้วก็มีแฟ้มนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นโต๊ะจิ๋วนะคะ โต๊ะเล็กนะคะ เอาไว้วางของเยอะมาก นี่เป็นตุ๊กตาโปรดค่ะ ชื่อว่ามิไม อันนี้เป็นไม้กวาดค่ะ ไม้กวาด เราทำเป็นไม้กวาด จริงๆเป็นดินสอนะ เป็นปากกา เราทำเป็นไม้กวาดโต๊ะนะคะ เวลาโต๊ะสกปรกนะ ใส่ลงไปในแจกัน มีแป้งค่ะ แป้งแบบว่ากระปุกใหญ่เลย เพราะว่าเราใช้บ่อยนะคะ หวีผมค่ะ อะไรของต่างๆ ในนี้ก็จะมีเซตทำกำไลแบบว่าเราใส่ของ มีโลชั่นค่ะ แล้วก็น้ำมันจอร์นสัน อันนี้เวลาผมคันคันแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาจะไปที่ไหนเราใส่แมส แล้วก็เชือกแมสไว้ในพลาสติกค่ะ ยางมัดผมแล้วก็กระปุกออมสิน น่ารักมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแฟ้มค่ะ ตอนนี้เรียนออนไลน์ ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็สมุดวาดรูปค่ะ ด้านล่างเราก็จะเก็บเหมือนกันนะคะ ในตะกร้าสีม่วงอันนี้เราจะใส่เป็นที่คาดผมกันกำไลประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีขวดสติกเกอร์ มีกระเป๋าอะไรต่างๆ เก็บของไว้เยอะมากค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะวางถังขยะ ตอนนี้ไม่ได้ทิ้งถังขยะเลย ฝั่งนี้เราก็จะวางแบบว่านิทาน อันนี้แว่นตาค่ะ เป็นแว่นตาตอนแบบว่าตัดต่อนะคะ เป็นแบบว่าโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์จะได้ไม่ปวดตา นี่คือโต๊ะของพี่สาวของ MURNI นะคะ เป็นยังไงคะ โต๊ะของ MURNI ค่ะ จะบอกว่าสภาพค่ะ โอ้ ไม่น่าเลย นี่คือสภาพโต๊ะของ MURNI ค่ะ ตอนนี้ไม่ได้เรียนออนไลน์เลยจะเป็นแบบนี้ค่ะ สภาพคืออะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นวางกระเป๋าของต่างๆ อันนี้เป็นชั้นวางของเล่นของ MURNI เมฟ้า ชั้นของ MURNI แค่ชั้นหนึ่ง อันนี้ของเมฟ้า แล้วก็ของเมฟ้านะคะ มาลองเปิดของ MURNI กันดีกว่า นี่ของ MURNI ก็จะไม่ค่อยวางเท่าไหร่นะคะ ก็จะวางของเล่นแบบต่างๆนะ ชั้นของเมฟ้าแล้วก็ด้านล่างก็จะแบบว่าวางของนะคะ ขออนุญาตไม่เปิดค่ะ เพราะกุญแจหายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตารางจัดหนังสือนะคะ ตอนเราแบบว่าเปิดเทอมเนาะ นี่เป็นสีฟ้า อู้ นี่ชั้นของเมฟ้าค่ะ พอโรงเรียนแบบว่าโรงเรียนปิดเรียนออนไลน์กำลังจะสอบก็ของเยอะมากเลย มีกระเป๋า มีกำไลลูกปัด MURNI เคยรีวิวแล้วนะคะ กดลิงก์ได้ที่ด้านล่างเลย คลิปด้านล่างนะคะ เป็นคลิป MURNI วิธีทำกำไลลูกปัด มีลูกปัดเยอะมาก มีรูปของตัวเองค่ะ นี่มีอันนี้ด้วย มีสมุดค่ะ มีดอกไม้ มีเกมบันไดงู มีอันนี้ มีหนังสือจัดตาราง มีเยอะมากนะคะ ชั้นนี้ค่ะจะเป็นชั้นของ MURNI ค่ะ คนละสองชั้น ทั้งหมดมีสี่ชั้นค่ะ ชั้นของ MURNI ก็จะเรียบร้อยหน่อยนะ นี่จะแปะตัวการ์ตูนค่ะ ที่ MURNI ปูนปั้นระบายเอง นี่จะเป็นของเล่นค่ะอยู่ในนี้ สุ่มดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราลองสุ่มดีกว่า ว่าในนี้มีอะไร อ๋อ มีลูกปัด มีกำไล มีสีเอาไว้เรียนนะคะ อ๋อ อันนี้คืออยากได้โทรศัพท์มากเลยทำเลยใช่ไหม เนี่ย กล้องมาถูกไหม อันนี้เป็นสมุดที่ครูแบ่งนะคะ ที่ครูให้แต่ก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ มีสี ชั้นของ MURNI ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกระเป๋าค่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดดีกว่านะ มิฟ้าต้องขึ้นบนนี้นะคะ เพราะว่ามิฟ้าเตี้ย บ้านของเราสภาพอายุ 100 ปีเลยเยอะไปหน่อยนะคะ เราก็จะสร้างบ้านใหม่เลย นี่ค่ะก็จะเป็นกระเป๋า แล้วก็ของของมิฟ้าค่ะ มีกระเป๋าของ MURNI ด้วยหนู อยู่ด้านล่างอะ กระเป๋าเยอะมากเลย แค่สองคนกระเป๋าก็เยอะแล้วอะ น้องของมิฟ้าไม่บอกนะคะว่าอายุเท่าไหร่ เมื่อกี้มิฟ้าเพิ่งลงคลิปเองทุกคน คลิปนี้ เป็นคลิปที่มิฟ้าเนี่ยให้น้องๆทายนะคะ ว่าน้องมาริสาของมิฟ้าเนี่ยอายุกี่ขวบ ลองทายมานะว่ากี่ขวบ ลงค่ะ ชั้นด้านล่างนะคะ ก็จะมีเต็นท์ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเล่นแคมปิ้งนะคะ ทุกคนจะสงสัยใช่ไหม ทำไมเราเพิ่งเปิดช่อง YouTube เพราะความคิดเราเปลี่ยนไปไง กระเป๋าเรียนของ MURNI ค่ะ อยู่ด้านบนด้วย อันนี้เป็นเต็นท์ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดเต็นท์ ผ้าคลุมของโรงเรียนก็ชั้นนี้ก็จะน้อยๆนะคะ เป็นแบบว่าวางมั่วๆ ไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าจะวางอะไร เดี๋ยวพี่สาว MIRFA เดี๋ยว MURNI นะคะ ก็จะเปิดเต็นท์ในอีกเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็จะถ่ายคลิปลง YouTube น้องๆฝากติดตามกดกระดิ่งรอไว้ก่อนเลยนะ โต๊ะเรียนออนไลน์ของพี่สาว MIRFA แล้วก็ของ MURNI คือเลอะเทอะมาก นู่น มา มา ทำไมโต๊ะเป็นอย่างนี้คะ เอาแต่ดูโทรศัพท์
คือจริงๆ หนู จริงๆ MURNI ก็แบบ จริงๆ มันสะอาดมาก คือมาตอนแรกแต่ MURNI เอาของ MURNI ก็วางวางไปเยอะๆๆ
โต๊ะและสะอาดมาก ไม่มีที่วางใช่ไหม นู่น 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 มี ทำไมไม่วาง ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้ MURNI ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ดูจบนะคะ บ๊ายบาย
MURNI channel.